สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพฤกษาเพิ่มการ พนักงานราชการเฉพาะกิจตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มีภารกิจดังต่อไปนี้
วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดน่าน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การบริหารราชการของจังหวัดน่าน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดน่าน To be Number One เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม วันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน จัดประชุมข้าราชการและพนักงานราชการ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชี้แจงตัวชี้วัดร่วมของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และค่าเป้าหมายของรอบการประเมินครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวางแผนการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยการทำงานจังหวัดน่าน จัดประชุมหารือในการจัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สิบสอง พฤศจิกายน เพื่อให้เกิดความร่วมมือและสานพลังเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ในการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน โดยมีนายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เป็นประธาน
และนี่คือสรุปข่าวรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน สวัสดีค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ